สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชญ์คนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำปีพุทธศักราช 2567 เรามาถึงผู้ที่เกิดปีมะเมียแล้วค่ะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของครึ่งปีหลัง เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กันแบบไพ่เล่าเรื่องมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดปีมะเมียทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ มาดามจะเปิดแบบไพ่เล่าเรื่องแล้วเราจะมาสรุปให้ในตอนท้ายนะคะว่าการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไร ในระหว่างนี้ให้ไพ่เล่าเรื่องไปก่อนว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงปลายปีนี้นะคะไพ่ใบแรกได้2ถ้วย2ถ้วยเขาบอกว่าเป็นการที่ได้รับความร่วมมือหรืออาจที่จะทำงานอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน หรืออาจที่จะต้องไปทำงานที่มีการลงทุนร่วมหุ้นกับผู้อื่น หรืออาจจะทำงานกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วย สัญลักษณ์ อันนี้หมายถึงการเจ็บป่วยได้ด้วย มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยหรืออาจจะมีความสุขกับการทำงานนะคะ งานล้นมือเลยทีเดียว8ถ้วย เขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของครึ่งปีหลังตั้งแต่กรกฎาถึงธันวา การงานล้นมือ มีความสุขกับการทำงาน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสูงๆ มีความมั่นคงในด้านหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้น งานที่ออกไปพบปะเจอผู้คนข้างนอก หรืองานที่ต้องออกสังคมข้างนอก เป็นงานที่จะต้องออกไปเจรจาติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น เป็นคนที่มีความชำนิชำนาญในเรื่องการพูดการคุย มีความชำนาญในการที่ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดี เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่เขาบอกว่าได้ justice นะคะ ไพ่ใบนี้บอกถึงการที่เรียกว่าคุณทำงานแบบตรงไปตรงมา หรือเป็นการที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน ในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดด้วย ถึงแม้จะเป็นคนพูดเก่ง มีวาทศิลป์ในด้านการพูด แต่บางครั้งก็พูดตรงเกินไป ขวานผ่าซากมากเกินไป เป็นคนที่ทำอะไรตรงไปตรงมา แต่บางครั้งการทำอะไรตรงไปตรงมาของคุณน่ะ มันส่งผลทำให้คำพูดคุณตรงเกินไป บางทีไม่อ้อมค้อม มันก็จะทำให้รู้สึกว่าคนฟังแล้วรู้สึกมันแรงไปสักนิดนึงนะคะ ทีนี้งานของคุณเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยการงานโดดเด่นมากเลยทีเดียว ทำอะไรที่ตั้งเป้าหมายไว้จะประสบความสำเร็จโดยแบบที่ไม่มีอุปสรรคติดขัดนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว หรือบางครั้งเขาบอกว่าการทำอะไรที่รวดเร็วเกินไป โดยไม่ใช้สติยั้งคิดก็อาจจะมีการผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะสำหรับบางคนนะผู้ที่เกิดปีมะเมียต้องระมัดระวังว่าการตัดสินใจที่ใจเร็วด่วนได้ระวังการผิดหวังเสียใจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานหรือการลงทุนร่วมหุ้นกับใครก็ตามศึกษาเรียนรู้คนที่จะเข้ามาก่อนให้ดีเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ศึกษาเรียนรู้ให้ดีมันจะมีเกณฑ์ของการผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นอาจจะบางครั้งถึงขั้นต้องใช้คำพูดแรงๆตัวคุณเองเนี่ยทำอะไรตัดสินใจรวดเร็วเพราะคุณเป็นคนรักครอบครัวทำอะไรเพื่อครอบครัวอยากเห็นครอบครัวมีความสุขในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยคุณสามารถงานคุณล้นมืองานที่เป็นความสามารถเฉพาะทางมีความโดดเด่นมากกว่าผู้อื่นทำให้ส่งผลทำให้ครอบครัวมีความสุขแต่บางครั้งก็รู้สึกผิดหวังกับการทำงานจากการตัดสินใจของคุณที่รวดเร็วมากเกินไปนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่มีความกระตือรือร้นในด้านการทำงานมากเลยสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของครึ่งปีหลังนี้นะคะมีความกระตือรือร้นอยู่ไม่สุขแต่ก็ตัวเราเองตัวของคุณเองก็มีความรู้สึกว่าจริงๆงานมันยังมีอีกเยอะอะแต่บางครั้งเนี่ยมันก็มีความพอมันกระตือรือร้นมากๆมันก็มีความขี้เกียจเกิดขึ้นนะคะจนทำให้รู้สึกว่าหรือบางทีก็มีความรู้สึกทำน้อยเกินไปได้น้อยเกินไปอยากได้เยอะกว่านี้จริงๆถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ต้องกระตือรือร้นมากกว่านี้แต่กระตือรือร้นมากกว่านี้เกินไปเนี่ยจริงก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพนะคะต้องระวังเรื่องสุขภาพที่จะเกิดขึ้น คุณเป็นคนเก่งถ้าคุณทำอะไรที่เป็นทีมคุณสามารถนำทีมไปสู่ความสำเร็จได้นะคะนำทีมไปสู่ความสำเร็จได้อย่างถึงเป้าหมาย ในช่วงของปลายปีนะคะในช่วงของปลายปีเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรประสบความสำเร็จหรือว่า มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำแล้วก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำงานเป็นทีมหรือแม้กระทั่งทำงานคนเดียวถึงแม้บางครั้งบางคราวจะมีความรู้สึกเหนื่อยท้ออยากจะพักบ้าง ก็ยังพักบ้างแต่ก็ยังสามารถลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จได้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียมีความกระตือรือร้นอยู่ในตัวอยู่แล้วไพ่ใบสรุปได้อัศวินถ้วยเขาบอกว่าในช่วงปลายปีเลยทีเดียวนะคะช่วงปลายปีท้ายๆปีเลยเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการที่หยุดพักบ้างทำบ้างพักบ้างเพราะว่ากระตือรือร้นมาทั้งปีแล้วนะคะมันอาจจะเป็นช่วงปลายปีที่มีไฮซีซั่นอยากจะมีเกณฑ์ของการพักผ่อนเกิดขึ้นทีนี้เรามาดูสรุปการงานกันบ้าง การงานในช่วงเดือนกรกฎาสิงหานะคะเขาบอกว่างานล้นมือเลยทีเดียวอาจจะมีการลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงหรืออาจที่จะทำอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นช่วงของการมีเสน่ห์ของตัวคุณเพราะฉะนั้นเป็นช่วงของการรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนน่ารักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ติดต่อเจรจาสื่อสารอะไรก็ประสบความสำเร็จงานล้นมือจะเรียกว่าแทบทำไม่ทันจนทำให้คุณเนี่ยก้าวขึ้นสู่ในตำแหน่งสูงๆได้ถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่า งานของคุณจะโดดเด่น คุณสามารถติดต่อเจรจาสื่อสารกับลูกค้าไป present งานจะประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนทำอะไรตรงไปตรงมาซื่อสัตย์กับการทำงาน เพราะฉะนั้นงานคุณถึงก้าวสู่ ระดับสูงๆได้นะคะ หรือว่าก้าวสู่แนวหน้าได้เร็วได้อย่างรวดเร็ว ทีนี้ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาในการติดต่อเจรจาสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะมีคำพูดที่ตรงเกินไป ถ้าเกิดไปเจออะไรที่มันรู้สึกว่าไม่ถูกใจไม่ถูกอารมณ์ มันต้องมีการเบรกตัวเองไว้บ้างถึงจะดี ในช่วงของกันยาตุลาเขาบอกว่าตัดสินอย่าใจเร็วด่วนได้ ตัดสินใจอะไรรวดเร็วเกินไป คุณเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจรวดเร็ว บางครั้งมันมีการผิดหวังเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจอะไรเนี่ยไต่ตรองดูให้ดีจะไม่ผิดหวัง จะไม่เสียใจนะคะ คุณทำอะไรเพื่อครอบครัวและงานที่คุณทำเนี่ยมันโดดเด่นจริงๆ คืองานที่คุณมีความสามารถเฉพาะตัว งานที่คุณมีความเขาเรียกว่ามีความสามารถเฉพาะตัวโดดเด่นอยู่ในสิ่งเนี้ย งานสิ่งเนี้ยที่จะทำให้คุณน่ะทำให้ครอบครัวมีความสุขได้ มันจะโดดเด่นเรื่องงาน งานที่คุณเก่งงานที่คุณถนัดนะคะ มาช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเขาบอกว่าออกสู้ออกลุยกับงานเต็มที่เลยนะคะ ลุยงานอย่างเต็มที่เลย แต่บางครั้งเนี่ยมันก็มีความรู้สึกมันเหนื่อยมันท้อมันอยากจะพัก บางทีมันมีโอกาสทำได้เยอะกว่านั้นนะแต่ฉันพอละฉันขอทำแค่นี้เพราะลุยมาทั้งลุยครึ่งปีหลังเนี่ยมันลุยหนักมาหลายเดือนแล้ว มันเป็นช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ย ช่วงพฤศจิกาเนี่ยรู้สึกจะแผ่วๆลงนะคะ ส่วนช่วงธันวาเนี่ยประสบความสำเร็จหมดละ สามารถที่จะนำทีมนำคนในครอบครัวหรือนำลูกน้อง ไปประสบความสำเร็จได้เฉลิมฉลองกัน มันก็เป็นช่วงของปีใหม่ เป็นช่วงของ high season พอดี มันก็อาจจะมีการหยุดพักร้อนหยุดเที่ยวหยุดกินดื่มเที่ยวกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเดือนพฤศจิกาธันวางานอาจจะ drop ลงไปนิดนึง แต่งานประสบความสำเร็จแล้วมันถึงจะ drop ลงนะคะ อาจจะ drop เป็นเพราะเราจะพักก็ได้ แต่ถ้ามาดูถึงเรื่องการเงิน การเงินในที่นี้ ในช่วงของเดือนกรกฎาสิงหาบอกการเงินดีนะคะ การเงินดีมีความมั่นคงทำอะไรแบบซื่อตรงตรงไปตรงมา การเงินมีเข้ามามากกว่าหนึ่งทาง คุณอาจจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วทำให้มีรายรับเข้ามาหลายทิศหลายทางเลยทีเดียวนะคะ ถามว่าเงินเหลือกินเหลือเก็บได้ไหมถ้าคุณรู้จักเก็บจะเหลือกินเหลือเก็บ ในที่นี้เขาบอกเงินไม่ขาดมือแน่นอน ในช่วงกรกฎาสิงหานะคะ แล้วก็ กันยาตุลาเขาบอกว่ากันยาตุลาเนี่ย การเงิน เข้ามาคล่องตัวนะคะ คล่องตัวมากยิ่งขึ้น มีทั้งรายรับและรายจ่าย รายรับเนี่ยก็เข้ามาอย่างรวดเร็ว รายจ่ายก็ออกไปอย่างรวดเร็วกับการเจ็บป่วย กับคนในครอบครัวกับลูกหลานนะคะหรือกับการลงทุนงานอะไรใหม่ๆหรือกับการวางแผนงานเพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามีรายรับเข้ามาอย่างรวดเร็วมีรายจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวคุณเองหรือแม้กระทั่งของคนในครอบครัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว อาจจะเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจไขมันอุดตันเส้นเลือดเส้นเลือดตีบตันเกิดขึ้นนะคะทำให้เราต้องมีเกณฑ์ของการที่จะต้องรักษาพยาบาลเกิดขึ้นเสียค่าใช้จ่ายมีเกณฑ์ของการเสียค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลเสียค่าใช้จ่ายกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องลูกหลานนะคะในช่วง กันยาตุลานะคะพอมาเดือนพฤศจิกาธันวาเขาบอกว่าออกสู้ออกลุยกับงานแต่ว่ามันรู้สึกว่าจะสู้แล้วแผ่วลงละไม่เหมือนช่วงเดือนกรกฎาถึงเดือนตุลาจะสู้แผ่วลงทั้งๆที่มีโอกาสทำได้เยอะกว่านี้แต่ฉันทำแค่นี้พอละแต่ก็รู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจกับผลงานตัวเองสักเท่าไหร่เพราะที่ผ่านมาลุยงานเต็มที่แต่ตอนนี้มันรู้สึกว่าขอแผ่วลงบ้างมันเหนื่อยมันท้อหรืออาจที่จะเจ็บป่วยแล้วทำให้ทำงานหนักจนมีความรู้สึกเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะ <coughs> แต่ในช่วงเดือนธันวาเขาบอกว่างานของคุณประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้มีเกณฑ์ของการเฉลิมฉลองกันเกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นช่วงของการเฮฮาปาร์ตี้ในช่วงปีใหม่ก็ได้แล้วก็มีการช่วงหยุดพักผ่อนเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูว่า ช่วงของความรักกันบ้างความรักสำหรับคนโสดคนโสดก็บอกว่าเป็นช่วงของการมีเสน่ห์นะจะมีคนเข้ามานะคะเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ทั้งพัฒนาความสัมพันธ์ก็อยากพัฒนาทั้งงานก็จะห่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแบ่งแยกเวลาให้ดีๆเขาบอกว่าแบ่งแยกเวลาให้ดีๆระหว่างเรื่องความรักกับเรื่องการงานอย่าให้อย่างใดอย่างหนึ่งต้องเสียไปถ้าเรามาบ้างานมากไปก็อาจจะเสียเรื่องความรักแต่ถ้าเรามาบ้าความรักมากไปงานก็จะ drop ลงนะ ดังนั้นต้องแบ่งเวลาให้ดีๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียทั้งสองอย่างส่วนมาช่วงเดือนกันยาตุลาเขาบอกกันยาตุลาอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักเพราะเราเป็นช่วงของเกณฑ์ของการที่เรียกว่าตั้งเป้าหมายในการทำงานแล้วต้องการที่จะบรรลุเป้าหมายมันก็เลยอาจจะทำให้ความรักมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างในช่วงเดือนกันยาอาจจะมีเกณฑ์เข้าใจกันผิดหรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรืออาจจะมีเกณฑ์ของการใช้คำพูดคำจาที่แรงๆใส่กันเสียบแทงจิตใจทำให้รู้สึกเสียใจแต่ถ้าเกิดว่าอดทนข้ามผ่านไปได้ช่วงเดือนตุลามีเกณฑ์ของการแต่งงานเกิดขึ้นสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ได้พัฒนาความสัมพันธ์เมื่อเรื่องร้ายๆผ่านไปความเข้าใจกันก็เริ่มมากขึ้นทำให้คุณมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นได้ลงเอยกันได้แต่งงานกันนะคะแล้วก็การงานก็จะดีขึ้นมาด้วยความรักก็จะดีขึ้นมาด้วยนะคะส่วนความรักในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวาเขาบอกว่าเอาแต่บ้างานนะคะไม่มีเวลาให้กับคนในครอบครัวหรือไม่มีเวลาให้กับคนรักจะมามีเวลาให้กับคนรักจริงๆในช่วงธันวานะคะธันวาอาจจะมีเกณฑ์ของการได้ไปเที่ยวด้วยกัน อาจจะมีเกณฑ์ของการเฉลิมฉลองด้วยกันนะคะในช่วงเดือนธันวาแต่พฤศจิกาเนี่ยขอลุยงานอีกสักรอบหนึ่งเพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่านะคะทีนี้มาดูว่า ความรักสำหรับคนมีคู่จะเป็นยังไงคนมีคู่เองเนี่ยโฟกัสเรื่องความมั่นคงของครอบครัวความรักดีเลยทีเดียวในช่วงเดือนกรกฎาคมได้รับความร่วมมือจากคู่ครองเป็นอย่างดีนะคะการงานมีความมั่นคงขยันขันแข็งในการทำงานอาจจะเป็นการเหนื่อยงานก็อาจจะพูดจาขวานผ่าซากไปสักนิดนึงต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดที่พูดคุยกับคู่ครองของคุณส่วนในช่วงเดือนกันยาตุลาเขาบอกว่าทำงานแบบบ้าระห่ำเพื่อต้องการไปให้ถึงเป้าหมายจนกระทั่งบางครั้งเหนื่อยมากเกินไปอาจจะมาลงกับคนในครอบครัวแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนรักครอบครัวหวังให้ครอบครัวมีความสุขแต่บางทีเหนื่อยงานมากเกินไปก็อาจจะใช้คำพูดคำจาที่รุนแรงเสียบแทงจิตใจคู่ครองได้นะคะแต่เรื่องการงานแล้วไม่เคยขาดตกบกพร่องเพราะฉะนั้นนะถ้าคู่ครองเข้าใจก็จะรู้ว่าคุณรักครอบครัวคุณทำงานเพื่อครอบครัวหวังให้ครอบครัวมีความสุข มา ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยอาจจะในช่วงเดือนพฤศจิกาไม่มีเวลาให้กับครอบครัวละทำงานแบบสู้ลุยเต็มที่เพื่อจะเป็นการปิดงบประมาณปลายปีก็ได้นะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการปิดงบประมาณได้ตามเป้าหมายที่ต้องการมีเกณฑ์เฉลิมฉลองกับคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นช่วงปีใหม่อาจจะได้หยุดพักไฮซีซั่นหยุดพักยาวได้เฉลิมฉลองได้ เขาเรียกว่าเติมสีสันให้กับความรักเติมสีสันให้กับชีวิตคู่ในช่วงปีใหม่ได้นะคะก็เรียกว่าจัดว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียเองในช่วงของครึ่งปีหลังจัดว่ามีความสุขอยู่นะอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆบ้าง ก็ไม่ถึงขั้นกับรุนแรงนะคะ ตำแหน่งต่อมาเรามาดูเกี่ยวกับเรื่อง สุขภาพกันบ้าง สุขภาพของผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะผู้ที่เกิดปีมะเมียเองถึงแม้จะขยันขันแข็งในการทำงานตั้งแต่กรกฎามาเนี่ยกรกฎาสิงหามาเนี่ยมีเกณฑ์ของการกินอยู่กินยาอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะอาจจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานหรืออาจจะทำงานมากเกินไป ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเรื่องสุขภาพก็บอกว่าพักผ่อนบ้างทำงานก็เวลางานคืองานเวลาพักคือพัก มันจะทำให้คุณต้องแบ่งเวลางานกับเวลาพักผ่อนให้เต็มที่ไม่งั้นคุณก็จะต้องกินยาอยู่บ่อยๆนะคะมีเกณฑ์เจ็บป่วยอยู่บ่อยๆแต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงมาช่วงเดือน กันยาตุลาให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคหัวใจระมัดระวังเกี่ยวกับการขับรถขับลายวดยานพาหนะ อย่าขับเร็วเกินไปอย่าเดินเร็วเกินไประวังเรื่องโรคหัวใจใครที่พักผ่อนไม่เพียงพอใครที่กินแล้วไม่อ้วนคนที่กินแล้วไม่อ้วนระวังไขมันอุดตันเส้นเลือดแล้วจะทำให้เส้นเลือดที่หัวใจตีบตันเกิดขึ้นได้ส่วนคนที่กินแล้วอ้วนไขมันมันไปพอกอยู่ที่ผิวหนังเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องไขมันอุดตันเส้นเลือดจะไม่ค่อยมีระวังการเป็นโรคหัวใจเกิดขึ้นด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะในช่วงปลายปีโดยเฉพาะในช่วงเดือน กันยาตุลาจะมีอาการของโรคหัวใจอาจจะมาสาเหตุมาจากการทำงานมากเกินไปพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วมันจะทำให้โรคหัวใจกำเริบขึ้นมาหรืออาจจะเป็นอยู่แล้วแล้วไม่รู้ตัวจะมารู้ตัวเอาในช่วงนี้นะคะ ส่วนพอมาถึงเดือนพฤศจิกาธันวาเขาบอกพฤศจิกาธันวาในช่วงของ ปลายปีเป็นช่วงของไฮซีซั่นมันมีวันหยุดยาวเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาสุขภาพแข็งแรงดีอาจจะมีเกณฑ์ของการ ปวดหัวบ้างเล็กๆน้อยๆจากความเครียดของการทำงานนะคะอาจจะมีเกณฑ์ของการที่ระบบน้ำในร่างกายหรือว่าการ เขาเรียกว่าอะไรนะขับรถเร็วเกินไปเครียดกับงานมากเกินไปไหนจะทั้งขับรถไหนจะทั้งเครียดงานเนี่ยบางทีเนี่ยมันปวดเมื่อยล้าต้นคอเกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นไปนวดผ่อนคลายบ้างก็จะดีนะคะส่วนสำหรับ ผู้ที่เกิดปีมะเมียบางคนให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่อง ระบบน้ำในร่างกายผู้ชายระวังต่อมลูกหมากบวมโตผู้หญิงก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนเลือดจะไปลมจะมาสำหรับใครที่40อัพนะคะส่วนระวังเกี่ยวกับ ระบบน้ำอย่างเช่นระบบน้ำเหลืองในร่างกายเป็นภูมิแพ้นะคะภูมิแพ้ผิวหนังแบบรักษาไม่หายหรือภูมิแพ้เป็นพิษ ก็อาจจะเป็นได้ ทีนี้สำหรับ ระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำในมดลูก หรือว่า ทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่เกี่ยวกับฮอร์โมนเกี่ยวกับซีสต์การเป็นซีสต์การเป็นเนื้องอกนะคะ นอกนั้นแล้วถ้าถามว่าอุบัติเหตุไม่มีนะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่า ถ้าจะสรุปแล้วจริงๆมาดูเรื่องโชคลาภก่อนโชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงเดือนสิงหากันยาโชคลาภของคุณเกี่ยวกับลาภลอยเนี่ยไม่ค่อยมีแต่คุณจะได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานล้นมือใครที่ทำงานประจำก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีงานของคุณจะเข้ามาแบบชนิดที่เรียกว่าทำไม่ทันกันเลยทีเดียวส่วนเดือนกันยาตุลานะคะโชคลาภของคุณก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง โชคลาภเกี่ยวกับสัตว์สองเท้าใครที่ไม่มีคู่ก็อาจจะได้คู่ โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะหรือไม่ก็โชคลาภเกี่ยวกับสัตว์สองเท้าในที่นี้ใครไม่มีคู่อาจได้คู่ใครไม่มีลูกอาจจะได้ลูกนะคะ แต่โชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยไม่มีนะคะ มาในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวาโชคลาภเกี่ยวกับยวดยานพาหนะโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยมีไหมมีแต่มีแค่เพียงนิดหน่อยไม่เยอะนะคะมีเกณฑ์ที่เรียกว่าได้โชคลาภได้ลาภลอย ส่งท้ายปีกันนะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียใครที่เห็นว่าการเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าสนใจว่าการอ่านไพ่เล่าเรื่องอ่านยังไง ที่มันจะสอดคล้องเป็นเรื่องราวเดียวกัน แล้วการอ่านไพ่เล่าเรื่องเปิดไพ่เล่าเรื่องมาแล้ว มาอ่านเป็นหัวข้อหัวข้ออ่านยังไง สนใจมาเรียนไพ่ยิปซีกับมาดามได้นะคะ มีคนสอบถามราคามามาดามบอกให้ทัก inbox ไป ก็ไม่กล้าทักไม่รู้เพราะอะไร แต่จริงๆแล้วทัก inbox ไป ไม่ได้มีข้อบังคับที่จะต้องให้คุณมาเรียนหรือไม่เรียน แต่มาดามมีข้อนำเสนอค่ะ ว่ามาดามกำลังเปิด คอร์สสอน ลูกเต๋า oracle แค่เพียงคอร์สละ500 บาท เพื่อให้คุณได้ทดลองเรียนว่าแนวการสอนของมาดามเป็นอย่างไร ทดลองแค่500 บาท 500 มาดามยังสอนแบบว่า เอาเป็นเอาตายขนาดนี้ แล้วคิดดูว่าถ้าคุณมาเรียนไพ่ยิปซีแบบว่าเรียนคนเดียว ค่าคอร์ส 12,000 บาท มีหนังสือและมีไพ่แถมให้ แต่ถ้าใครเรียนเป็นกลุ่ม กลุ่มหนึ่งอย่างต่ำ5คน คนละ 8,000 บาท มีไพ่แล้วก็มีหนังสือแถมให้นะคะ ส่งที่อยู่มามาดามส่งให้ถึงที่เลย เพราะฉะนั้นใครสนใจเรียนทัก inbox ไปที่ Facebook ของมาดามณัชคนอ่านดวงนะคะ ว่าสนใจเรียนลูกเต๋าสนใจเรียนไพ่ยิปซี สนใจเรียนไพ่โคโคโลโนสนใจเรียนโดมิโน สนใจเรียนอะไรทักไปได้ มาดามจะส่งรายละเอียดค่าครูให้ดูในแต่ละวิชานะคะ แม้กระทั่ง7ตัว4ฐานมาดามก็สอน ใครสนใจเรียนทักมาได้เลยนะคะ ในที่นี้ สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปด้วยนะคะสำหรับ FC ทั้งเก่าและใหม่ ช่วยแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ